Agri Map Mobile Application ระบบแผนที่เกษตร เพื่อการบริหารจัดการเชิงรุก ที่ช่วยให้คุณเป็น smart farmer ได้ทุกที่ทุกเวลา เหมือนอยู่ในพื้นที่นั้นจริง ๆ และทุกคนเข้าถึงได้โดยง่าย ด้วยความร่วมมือของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กรมพัฒนาที่ดิน เนคเทค สวทช ที่ได้รวบรวมและบูรณาการข้อมูลทางด้านภูมิศาสตร์ และเศรษฐกิจการเกษตร เพื่อให้ข้อมูลเหล่านี้มีความแม่นยำถูกต้อง ครบถ้วนทุกมิติ และครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศ แอปพลิเคชัน Agri Map Mobile ประกอบด้วย ข้อมูลทางด้านการเกษตร เช่น ดิน พืช แหล่งน้ำ ข้อมูลเชิงเศรษฐศาสตร์ เช่น ต้นทุน และผลตอบแทนการเพาะปลูก พร้อมทั้งข้อมูลสนับสนุนอื่น ๆ ได้แก่ แหล่งรับซื้อวัตถุดิบ พยากรณ์อากาศ เพื่อให้เกษตรกรนำไปใช้ได้โดยง่าย และมันมีวิธีการใช้อย่างไรล่ะ อย่างแรกเพียงติดตั้งแอปพลิเคชัน Agri Map Mobile ผ่าน Google Play Store และเปิดใช้งาน เมื่อเข้ามาที่หน้าหลักก็จะเห็นแผนที่ประเทศไทย และไอคอนเครื่องมือต่างๆ อย่างเช่น เมนูตั้งค่าการใช้งาน ช่องค้นหาสถานที่ ตัวเลือกขอบเขตการแสดงผล พิกัดปัจจุบัน วางหมุด เลือกชั้นข้อมูล การปลูกพืชทดแทน คำอธิบายชั้นข้อมูล ยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจมากขึ้น ถ้าอยากทราบข้อมูลการเพาะปลูกว่าพืชชนิดใด ให้ผลตอบแทนเป็นอย่างไร เหมาะสมกับพื้นที่นั้นหรือไม่ เพียงปักหมุดลงตรงพื้นที่ที่ต้องการ แอปพลิเคชันก็จะแสดงข้อมูลสภาพอากาศ พืชที่ปลูก และแนะนำพร้อมข้อมูลผลตอบแทน เมื่อผู้ใช้กดที่ไอคอนพืช แอปพลิเคชันจะแสดงข้อมูลเพิ่มเติม เช่น ข้อมูลต้นทุน ผลตอบแทน แหล่งรับซื้อพร้อมระยะทาง และสามารถแสดงระบบนำทางได้อีกด้วย Agri Map Mobile สามารถให้ข้อมูลการปลูกพืชทดแทน เช่น ขนาดพื้นที่ที่สามารถปรับเปลี่ยน เปรียบเทียบข้อมูลต้นทุนและผลตอบแทน โดยแสดงผลข้อมูลในรูปแบบเชิงแผนที่ กราฟ และค่าสถิติ อย่างละเอียดแม่นยำ เพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น Agri Map Mobile สามารถให้ผู้ใช้เลือกแสดงชั้นข้อมูลบนแผนที่ได้อย่างหลากหลาย ทั้งข้อมูลแบบพื้นที่และตำแหน่ง เช่น พื้นที่เพาะปลูกพืช พื้นที่ความเหมาะสม หรือโรงงานที่สนใจ ไม่ใช่แค่เพียงข้อมูลระดับประเทศเท่านั้น แต่ยังสามารถแสดงในระดับจังหวัด อำเภอ หรือตำบล และยังแสดงค่าสถิติของชั้นข้อมูล เช่น ขนาดของพื้นที่หรือจำนวนโรงงานที่เลือกเปิดได้อีกด้วย นอกจากนี้แล้ว ยังมีเครื่องมือให้ผู้ใช้ใช้งานได้สะดวกมากขึ้น เช่น การค้นหาสถานที่เพื่อเป็นทางลัดในการแสดงข้อมูลของสถานที่นั้นๆ การแสดงแผนที่จากภาพถ่ายดาวเทียม เป็นต้น Agri Map Mobile สามารถตอบโจทย์ให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดี โดยแสดงรายละเอียดชั้นข้อมูลแบบเข้าใจง่ายๆ ได้ตามผู้ใช้กำหนด เพื่อก้าวสู่การเป็น smart farmer Agri Map Mobile เปรียบเสมือนผู้ช่วยที่คอยแนะนำให้คำปรึกษากับเกษตรกรไทย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่แห่งไหน ก็สามารถหาข้อมูลและใช้งานได้ตลอดเวลา Agri Map Mobile เพื่อนแท้เกษตรกรไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์